ค่ะดิฉันวีนาเมฆวิชัยนะคะ สอนอยู่ที่ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วัตถุประสงค์ที่อยากจะให้เยาวชน ที่ยังเป็นเด็กเนี่ยมีจิตสำนึกในการ รักทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะนกยูงและก็ ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆของไทยเรานะคะ เราก็เริ่มปลูกฝังให้เด็กมีความรู้แล้วก็มีจิตสำนึกในด้านการอนุรักษ์ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์ต่อไปอีกว่า นอกจากนักเรียนแล้วนะคะ เราก็ยังอยากให้คุณครูซึ่งดูแลนักเรียนเนี่ยได้ไปขยายผลช่วยเราอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็เชิญคุณครูนั้นเข้ามาร่วมด้วย ในบางโรงเรียนที่หลังจากที่มาเข้าค่ายเราแล้ว ก็ได้เข้าไปจัด ค่าย นกยูงที่โรงเรียนนะคะ ก็มีแล้วนอกจากนั้นก็ยัง ช่วยเราอีกแรงหนึ่งไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง ว่านกยูงมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็มีนกยูงในพื้นที่น่านนะ ควรจะรักอนุรักษ์ให้มันให้ลูกหลานเราได้เห็น แล้วก็ มีนกยูง อยู่ในธรรมชาติอย่างยั่งยืนต่อไป
It's all in, we're running in circles again. Just as
เราก็ได้หา งบประมาณ คือ คือได้หาแหล่งสนับสนุนงบประมาณเราจัดอบรมให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ใน ในอุทยานแห่งชาติและก็เขตรักษาพันธุ์นะคะ เพื่อที่จะรู้จัก ข้อมูลนกยูง การเก็บข้อมูลนกยูง แล้วก็รู้จักนกยูงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ สำหรับ ครั้งนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าครั้งอื่นๆ คือว่านอกจากเจ้าหน้าที่ที่จะอนุรักษ์ในพื้นที่แล้วนะคะ เราก็ยังเชิญเจ้าหน้าที่ในองค์กรของท้องถิ่น เช่น อบต. ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีนกยูงอยู่นะคะ ให้สนับสนุน เพื่อที่จะได้ร่วมงานประสานงานกันกับทั้งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าด้วยว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีนกยูงอาจจะสนับสนุนทางด้าน งบประมาณหรือช่วยเหลือกัน อันนี้ก็เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่เราอยากให้ ทางหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนมาช่วยกันค่ะ ค่ะ ก็ประโยชน์อันแรกที่สุดก็คือได้ได้มีเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราเรามาครั้งครั้งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราพยายาม ที่จะให้นักเรียนในพื้นที่หลายๆโรงเรียน มาอยู่ร่วมกัน มารู้จักเพื่อนกัน มีความสามัคคีกัน และมาริเริ่ม ที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานว่าเอ๊ะในฐานะนักเรียนเล็กๆเนี่ยจะมีส่วนที่จะสร้างงาน มาช่วยสนับสนุนโครงการอนุรักษ์นกยูงได้อย่างไรนะคะ อันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่นักเรียนเราก็แสดง ทำมาก็ค่อนข้างดีนะคะ บางปีก็มีการแสดง บอกว่าจะเอาไปแสดงละครที่โรงเรียนเพื่อที่จะให้เพื่อนๆรู้จัก แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีนักเรียนบางกลุ่มเนี่ยก็ เป็น ดีเจของรายการวิทยุพื้นถิ่นนะคะ ก็ช่วยออกอากาศให้มีความรู้ชาวบ้านได้รับความรู้แล้วก็ มีข้อมูลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับนกยูงในพื้นที่ด้วย อันนี้ก็เป็นการขยายในท้องถิ่นอีกทีหนึ่งค่ะ
'Cause I'm in too deep and I'm trying to keep.